ทำนายดวงความรักคนโสดเช็คดวงเนื้อคู่ของคุณด่วนจะได้เจอคนถูกใจไหมคนที่เข้ามาตอนนี้จะใช่คู่แท้หรือเปล่าไปดูดวงความรักแม่นๆ12ราศีกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีมังกรมีคนเข้ามาแต่อายุห่างกันพอสมควรปรับตัวเยอะแน่นอนราศีกุมพยายามแยกให้ออกว่าคนที่เข้ามาเป็นความรักหรือแค่หลงราศีมีนบางครั้งไม่ได้อยากหาคู่แค่อยากหาคนคุยแก้เหงาเท่านั้นราศีเมษเจอคนที่เข้ามาประเภททีเล่นทีจริงไม่มีความชัดเจนราศีพฤษภมีคนสูงวัยเข้ามาจากการทำงานร่วมกันดีไม่ดีอีกเรื่องราศีเมถุนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะมัวไปสนใจเรื่องงานมากกว่าราศีกรกฎชอบใครขอให้บอกไปตรงๆอย่ามัวแต่ลองใจกันไปมาไม่ดีแน่ราศีสิงห์มีโอกาสเจอคนถูกตาถูกใจที่พร้อมจะคุยกันไปได้นานๆราศีกันความรักครั้งเก่าหวนกลับมาอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ราศีตุลมีคนที่ถูกตาเข้ามาแต่จะถูกใจหรือไม่เป็นอีกเรื่องราศีพิจิกระวังถูกหลอกจากคนที่มีครอบครัวแล้วอย่าไว้ใจมากไปราศีธนูมีโอกาสเจอคนประเภทตรงๆไม่อ้อมค้อมปรับตัวยากนิดนึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com